สวัสดีครับ ผมโทชิจาก DaiWA Thailand นะครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอเทคโนโลยีของ Daiwa นะครับ นั่นคือ MQ ครับ MQ นะครับย่อมาจาก Monocoque Body ซึ่ง Monocoque Body เองนะครับ มีหน้าที่อะไร มีเทคโนโลยีอะไรบ้างนะครับ เรามาติดตามกันจากคลิปนี้ครับผมสำหรับ Monocoque Body นะครับ แนวคิดนี้นะครับ ประกอบไปด้วย หนึ่ง นะครับ ลดพื้นที่ที่ไม่จำเป็น สอง ลดน้ำหนักที่ไม่จำเป็น สาม เพิ่มความแข็งแรงด้วยวัสดุ ซึ่งแต่ละรุ่นจะมีวัสดุที่นำมาใช้แตกต่างกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอลูมิเนียม แมกนีเซียมครับ สี่ เพิ่มความแข็งแรงด้วยเกียร์ที่ใหญ่ขึ้น ห้า เพิ่มประสิทธิภาพในการสร้าง action ซึ่งแนวคิดเหล่านี้นะครับนำมารวมกันให้เป็นแนวคิด Monocoque Body ครับผมสำหรับนักตกปลาที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับ สามารถถามใต้คอมเมนต์ของวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วเราจะมาตอบกัน ติดตามสื่อโซเชียลมีเดียของ DaiWA Thailand นะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram พิมพ์ง่ายๆครับ DaiWA Thailand นะครับ แล้วกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ